พงศกรในค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องโศกๆมันๆลำลำรวยๆมังมีมี่ตลอดปีตลอดไปงวดสิมาถือสามโตตรงๆเด้อสาธุ
อย่าลืมเด้อพี่น้องงวดสิแม่อย่าลืมเด้อ
ตัวไหนอีกละ
63คือเก่านั่นแหละ
ตัวไม่บ่มีบอกตี
ตัวไม่ก็ได้ ไว้หางหกขึ้นปุ๊บเอาเลย93นั่นละงวดสิแม่
หาเบาไปเนาะเธอกระไดมันก็จะออกตัวเอื้อนอยู่หันละ
เอาคอยเบ้าซูมือได้563 563บัถือนั่งบัดสุคนบัถือผู้เดียว
ไผ่
คอยผู้เดียว
แต่ในการขอบคุณนะครับพี่น้องสุขุมทุกคนบ่พ่อแล้วก็ยังขอบคุณทางพระประแดงโปรโมชั่นโดยเสียยุทธนะครับที่นำพาคาราวานหมอลำเสียงวิหคมาทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับแล้วก็รวมไปถึงมือนี้เป็นมือสุดท้ายแล้วนะครับที่เฮา ออนทัวร์นะครับทาง กรุงเทพและปริมณฑลให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเป็นรอบที่สองนะครับพี่น้องให้ก็จะเฝ้าตีดีก็จะเฝ้าดานะครับศูนย์คะแนนกับขอยับขึ้นเป็นหนึ่งคะแนนเก่าดอกนะพี่น้องเนาะ ไก่พันตีนะทอเห็นมากระได
พอมาแต่คณะเฮ้าคณะไหนลูกแม่ขั้นพลตีพระกัต้องน้อมรับเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอามาปรับปรุง
สกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสัง
รถฉันไหนเจ้า
ไปเขาของเขาไม่ได้ตั้งไหนรู้
ไม่หยังเลย
ก็ประจำมา ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอ
โกสุม
โกสุมพิสัยจังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดมหาสารคามค่ะ พี่หลาน้อยก็ขอขอบคุณของฝากของตอนความรักความแพงรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบคุณมาลัยทุกพวงด้วยนะคะ
อันนี้ทองถือคือสา
ทองถืออยู่ดีก็ว่าน้องบัวลำพูก็ตกคนน้องบัวแดง
สวัสดีครับน้องโนจากอำเภอบ้านไผ่
จะไหนจะว่าอยากเป็นน้องนุนี่แหละมันได้ศูนย์คะแนนน้องนุนี่แหละ
หาบอกไปทัว
น้องว่าของก็บอกจะเป็นตะเบิ้งก็เจ้าได้
เอาข้อกันอีกแค่นึงครับน้องอาอายครับศิลปินทุกคนอีกช่วงนึงคือช่วงเตยล่า
ค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่ท่านใดบ่ได้ถ่ายรูปช่วงนี้ก็อย่าเสียอกเสียใจด้วยค่ะ
จ้ะ
ที่เราออกเบิร์ด เตยล่า แต่ว่าถ้าบ่เห็นที่เราออกเตยล่าก็แสดงว่า
โอ้
ไหว บ้านหลังบ้านหลังคนนี้มือสุดท้ายส่งท้ายพี่น้อง
จังไทยช่วงเตยล่าก็ได้เลยค่ะ
จ้า สดๆเป็นศิลปินนะครับ